สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องครับมาดู ซูโม่ครับ FM 227ครับ2เพลาครับสโล โอ้ เสียง มา โอ้เพลานี่สั่นเลยนะครับ ใส่มาเต็มลำเหมือนเดิมครับ นี่ครับฮิโน่ยุคเก่าๆในถังน้ำมันต้องเป็นแบบนี้นะ อยู่กับบรรยากาศแบบช่วงเย็นครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ก็ พี่น้องครับมาชม การลงแกบครับ อันนี้มาจาก คันนี้ก็มาจาก ปทุมครับคลอง16นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง EM 100นะครับ เดิมๆเลย ฮีโน่ซูโม่ครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมแล้วก็ นิยมไปเปลี่ยน เพลาข้างใหม่ครับไปเปลี่ยน เพลาหลังใหม่เนาะ เพื่อที่ให้ เพลาข้างนี่ใหญ่ขึ้นครับ ใส่กันได้ครับหลายรุ่นเหมือนกับ คล้ายๆล็อกกี้ครับล็อกกี้ก็เอาไปแปลงเป็นรุ่นอื่นได้ครับถ้าเป็นอีซูซุนะ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ พี่น้องมาดูครับเที่ยวสุดท้ายของวันนี้ครับกับฮีโน่ ซูโม่ครับเรียกกันง่ายๆนะครับเครื่องยนต์ก็220ถึง230ครับแล้วแต่ อาจจะ เป็นเจนใหม่เจนเก่าครับ โอ้กองก็ เป็นกองอีซูซุเดก้านะนี่ เขียนว่าเดก้า อ่ะ นี่ คานหน้านี่คานหน้านี่ต้องซับให้ดีครับไม่งั้นนี่ หัวเก๋งอันตรายครับ ก็มาอยู่ใกล้ๆหน่อยครับจังหวะนี้นะครับ เพราะว่า ฝุ่นเยอะครับ นะครับพอเข้าตานี่โอ้ลำบากครับ เพราะว่าเอาออกยากนะครับแล้ว คนสมัยก่อนนะแถวบ้านผมว่า ต้องเอานม แม่ลูกอ่อนใส่นะ <laughs> ถึงจะหายนะครับ โอ้หาแม่ลูกอ่อนยากเว้ย ก็เลยพยายามอย่าให้มันเข้าตาดีกว่าเนาะ นะครับ นี่ครับ หัวรถก็เขียนว่าทวีทรัพย์นะครับก็ มันก็จะเป็นสภาพนี้แหละเพราะว่า โดนไอ ใบปัดน้ำฝุ่นครับมันก็ ตัวหนังสือก็จะหายไป ทำให้ตัวหนังสือไม่ทำให้ใบปัดไม่ลื่นด้วยครับบางทีนะครับถ้าเราไปติดสติกเกอร์หลายๆคนก็เลือกที่จะไม่ติดครับ นี่ครับก็ แกบก็ลงสูตรเดิมครับ ก็เอาสลัก ออกครับ แล้วก็มันก็จะตกลงนะครับบานพับ ตัวนี้จะเป็นบานพับ2 จุดครับ เป็น3ท่อนรวมกับท่อนกระบะรถนะครับ นี่ครับก็จะลงลักษณะเดิมโอ้ฝุ่นเยอะมากครับ มาดูครับ ซูโม่ครับ หัวรุ่นนี้ก็จะคล้ายๆหัวเจ้า F18 นะครับ คล้ายๆกันครับ ตอนนี้ข้อดีคือมีสโลว์ครับ ข้อเสียอาจจะเก่าแล้วก็เสียงดังนะ รถเก่าครับ สโลว์เขานี่ก็จะเป็นแบนๆครับ ไม่เหมือนสโล เกาหลีสโลว์อะไรอย่างงี้เนาะเป็นสโลว์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสโลว์เดิมติดรถก็จะเป็นแบนๆนะครับ ยิ่งถ้าเราไม่เช็คน็อตเช็คอะไรนี่โอ้สโลว์นี่เฟืองจะไปเร็วกว่าครับสังเกตดูเฟืองสโลว์นี่จะดังกว่าเฟืองท้าย นะครับ